Azathoth เทพตาบอดผู้โง่เขลา ท่ามกลางความมืดมิดที่ลึกเป็นสุด ณ จุดศูนย์กลางของพหุภพที่กาลเวลาและมิติไม่อาจเอื้อมถึง มีบางสิ่งดำรงอยู่ มันคือกลุ่มก้อนของความโกลาหลที่ไร้รูปร่าง พลุ่งพล่านและบิดเบี้ยว ราวกับนิวเคลียร์ที่ไม่มีวันสงบ รายล้อมด้วยเหล่าอสูรกายไร้สติ ที่ร่ายรำและเป่าขลุ่ยส่งเสียงโหยหวนอย่างบ้าคลั่ง เสียงดนตรีที่น่ารำคาญนั้นมีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือการกล่อมให้ Azathoth เทพตาบอดผู้โง่เขลา หลับไหลตลอดกาล จงภาวนาอย่าให้เสียงขลุ่ยนั้นหยุดลง เพราะความจริงที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ตัวคุณ คนที่คุณรัก โลกใบนี้ หรือแม้แต่จักรวาลที่กว้างใหญ่ ทั้งหมดเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งจินตนาการในความฝันของมันเท่านั้น หากวินาทีใดที่มันลืมตาตื่น หรือเสียงดนตรีนั้นเงียบงัน ทุกสรรพสิ่งจะมลายหายไปในพริบตา ราวกับควันที่ถูกลมพัดหายไป ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดที่แท้จริง เพราะในจักรวาลที่โหดร้ายนี้ เราทุกคนไม่เคยมีอยู่จริง เราเป็นเพียงเรื่องราวในความฝันฝันหนึ่งของพระเจ้าที่วิกลจริตเท่านั้น หากคุณยังปรารถนาให้ความเป็นจริงนี้ดำรงอยู่ต่อไป จงร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงกล่อมเด็กที่บิดเบี้ยวนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะมลายหายไป จงพิมพ์คำว่า ไม่เล่น เพื่อส่งเสียงขับกล่อม ให้มันหลับไหลต่อเดี๋ยวนี้